สวัสดีครับ ไทโขงมื้อนี้มาหาเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นเฒ่าแก่เศรษฐี ขายของเก่า หลายผู้คนอาชีพนี้เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นขายของเก่าเพิ่นเป็นหยังคืออยากมาเฮ็ดขายของเก่าผมสิพาไปให้เพิ่นเปิดใจ ให้พี่น้องได้รู้จักนำกันว่า ขายของเก่าเพิ่นเป็นหยังคืออยากมาขายของเก่าหลายคนอยากเฮ็ดหลายคนอยากสร้างแต่ว่าอายชีวิตนี่เป็นหยังคืออายเออพอดีมาพ้อเพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นอยู่ห้านพอดีพี่น้องอยู่ทางบ้านหมอนี่ทรัพย์รุ่งเรืองรีไซเคิลทางบ้านหมอหวัสดีครับเฒ่าแก่ไง
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปจังไดมาจังไดอยู่บ้านใดเมืองใดคนมาอยู่บ้านหมอเป็นหยังก็มาเปิดหมองสิได้เป็นเศรษฐีที่บ้านนี้ทรัพย์รุ่งเรืองรีไซเคิลรับซื้อของเก่าทุกอย่างทุกแนวครับ
ครับ
ว่าจังไดครับไปจังไดมาจังได
ครับแต่ก่อนผมก็เฮ็ดงานก่อสร้าง
ครับ
รับจ้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เก็บบักพริกเก็บบักเขืออยู่บ้านนาโมงนะครับ
ครับ
ผมอ่ะ
โอ้อยู่ทางน้ำมงเนาะ
ครับผม
น้ำมงทับบ่อเฮานี่ตัวนี้
นาโมงทบ
ครับ
บัดนี้ผมเลยเขาพอเพิ่นเฮ็ดมาบัดนี้ผมก็เลยยึดอาชีพนี้แต่ก่อนผมก็หาเก็บนำถังขยะแหละครับ
โอ้ครับครับ
ครับเก็บขยะสะสมมาเรื่อยๆก็มีทุนมีฮอนก็เลยลองเปิดร้านมาก่อนนะ
มั่นใจบ่มันมั่นใจบ่เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดมาก่อนแม่นบ่
ครับผม
แล้วก็คิดว่ามั่นใจ
ครับผม
ได้แน่นอนเจริญก้าวหน้าแน่นอน
ครับ ครับ
หลายคนขี่รถเบนซ์พุ่นเด้อบ่ธรรมดาเด้อ
<laughs> ครับผมไปขี่โตโยต้าก็พอแล้วครับ <laughs> ครับผม
โอ้ยบ่แน่อนาคต เอาไปจังไดมาจังไดบัดนี้เฮาซื้อจังไดรับซื้อจังไดไปฮอดอาณาบริเวณเฮาเขตหารับซื้อหม่องใดแน่มาอยู่บ้านหมอ
ครับ ถ้า
รัศมีทำมาหากินรัศมี
ถ้า ถ้า
หากิน
ถ้าอยู่แถวบ้านเราเนาะครับ
ครับ
ก็มาส่งผมให้ราคาหนึ่ง
ครับ
สมมุติว่าเก้าบาท ผมรับซื้อ อ่าเก้าบาท ถ้ารอซื้อผมจะซื้อเจ็ดบาทจั่งซี้นะครับ
ครับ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 
ครับอยู่หน้าร้านมันจะแพงกว่า
ครับ
ถ้ามาส่งถึงร้าน ถ้าผมไปเลาะไปเลาะซื้อไปเก็บเอานำพี่น้อง มันจะถูกกว่าสองบาท
อ๋อ
ครับ
กับค่าน้ำมันกับค่าไปหารับซื้อเป็นจั่งใดบวกลบคูณหารแล้วเป็นจั่งใด
บวกลบคูณหารแล้วก็พออยู่ได้อยู่ครับ
พออยู่ได้เนาะ
ครับผม
ในปัจจุบันนี้
ครับผม
ณวันนี้
ครับ
เศรษฐกิจแบบนี้
ครับก็มันบ่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับ คือการค้าของผมนี่
คำว่ารีไซเคิลบ่เกี่ยวกันบ่
ครับผมบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจ
โอ้การรับซื้อขวดแก้วขวดแตกหยังพวกเศษเหล็กเศษขางบ่เกี่ยวกับบ่เกี่ยวกับธุรกิจบ่เกี่ยวกับ
ครับ บ่ บ่ครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้อง
แม่นครับ
แห้งหลายกว่าเก่าบ่เศษขยะหรือจังได
คือ คือเราช่วยพี่น้อง
ครับครับ
พี่น้องที่ว่าบ่มีเงินมีคำเอาหยังมาขายก็พอได้จุนเจือกับครอบครัว
อ๋อครับครับ
ให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียน
ครับผมครับผมอ๋อ
ซี้นะครับ คือขยายธุรกิจให้ภายในชุมชน
โอ้ครับครับ
ครับ
มื้อนี้ไปฮอดไสมื้อนี้
มื้อนี้ผมอยู่สังคมครับ เปิดอีกร้านหนึ่ง
โอ้โทนั่นนั่นนั่นเห็นบ่นั่นอีกสาขาหนึ่งแล้วของว่าตัว
<laughs> ผมเปิดอีกร้านหนึ่งครับ สาขาหนึ่งอยู่ละอยู่สังคม
ครับ
อยู่บ้านบ้านห้วยขอบ
มีพนักงานทีมงานจากคนรวมในทรัพย์รุ่งเรืองรีไซเคิลเฮา
ก็หกคนครับ หกคนครับ ทีมงาน
หกคน
ครับ
โอ้พออยู่พอกิน
ยัง ครับเฮ็ดแบบครอบครัวนะครับ
โอ้ธุรกิจครอบครัวเนาะ
ธุรกิจครอบครัวบ่ได้เอาทางอื่นมา
แต่ว่าสังเกตเบิ่งผมสังเกตที่ขี่รถผ่านไปผ่านมานี่เห็นป้ายรับซื้อของเก่า มันคือใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วคือบาดนี้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไปหนาบ่มันใหญ่ธรรมดาแสดงว่าเจริญก้าวหน้ามื้อนี้ได้หยังแน่มื้อนี้ไปแถวใด
มื้อนี้ก็ได้เหล็กประมาณสองร้อยกว่ากิโล
เอา พาไปเบิ่งดูไปเบิ่งดูอยู่ไสอยู่ไสมื้อนี้
<laughs> เหล็กเหล็กกองเหล็กนะครับ
ไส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 พาไปเบิ่งอยู่หม้องใดได้สองร้อยกิโลแสดงว่าได้สองร้อยบาทแล้วกิโลละบาท
ครับกำไรกิโลละบาทแต่ผักได้สองร้อย
สองร้อยอ๋อสองร้อยกิโลกำไรกิโลละบาทได้สองร้อยโอ้เข้ามาข้างในคนหูจักว่าใหญ่เด้อพี่น้องมีฮอดรถหกล้อเพิ่นเออนี่ย้อนขายเศษเหล็กย้อนขายของเก่าเด้นี่เฒ่าแก่เพิ่นน่ะพี่น้องบ้านนาโมงเขาเด้อนี่เด้อไปใส่มาใส่อุดหนุนเพิ่นโอ้โหได้มาจากบ้านไหนเลยนี่
บ้านท่ากฐินครับผม
บ้านท่ากฐิน
ครับ บ้านท่ากฐินเพิ่นเอาแก่มาขายเพิ่นรื้อฟาร์มแพะแพะเพิ่น
โอ้ลือฟาร์มแพะลือฟาร์มแพะมันผุ
มันผุ ครับ มันผุ
ก็เลยไปเอามา
ครับเพิ่นก็แก่มาให้
ครับ เงินนี่ครับนี่กองเงินกองทองโดยเฉพาะนี่นี่มันเป็นของถิ่มนี่นี่อืมกองเงินกองทองโอ้ได้ฮอดถังน้ำแข็งมาบัดนี้ถังไอติมแม่นบ่
ถังไอ้หัวอาหารหมู
หัวอาหารหมูสแตนเลส
ยามมาว่าง
อันนั้นกองนั้นเท่าไหร่
ยามมาว่างกับกองนั่นก็
กองนั้นเท่าไหร่
กองนั่นบ่ครับ ประมาณหมื่นบาท
แม่น เอาเบิดกองนี้ผมประมูลเบิดนี่
ครับ
นี่ที่เห็นอยู่นี่บ่เอาแตรถสมมติว่ามีคนมาประมูลนี่ที่เห็นอยู่นี่หมื่นบาททั้งเบิดนี่ได้บ่กล้าขายบ่
<laughs> กายครับกายครับ
กล้าขายบ่สมมติว่ามีคนมาซื้อหมื่นบาทเบิดนี่
แต่เหล็กนี่ครับหมื่นละ
โอ้นั่นแสดงว่าเป็นเงินนี่นี่เป็นเงินพี่น้องเป็นเงิน
แต่เหล็กนี่ก็กายละ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะคอยรับซื้อของเก่าที่พี่น้องเห็นอยู่บ้านใดเมืองใดขี่รถผ่านไปนี่เด้อนั่นคือเศรษฐีอนาคตและก็เศรษฐีปัจจุบันพร้อมเพราะฉะนั้นอาชีพที่ทุกคนบ่กล้าเฮ็ดหลายคนอย่าอายครับ
ตำ
อย่าอายอายทำมาหากินมื้อนี้
แต่ตำ
บ่มีอยู่บ่มีกินที่เพิ่นว่า
แต่ตำรวจหลายนายเพิ่นอยากลาข้าราชการอยากมาเฮ็ดอันนี้แหละ <laughs>
นั่นแหละครับหลายคนอาชีพว่าต้องไปค้าขายของเก่า
อย่าอายครับอย่าอายเฮ็ดอาชีพนี้
เอออย่าอาย
แต่อยู่ถังขยะผมยังเก็บ
นั่นอย่าอายครับเป็นเงินทั้งนั้นเก็บเงินในถังขยะ
จอดรถเก็บ ครับ
อย่าว่า
เพิ่นถิ่มเงินไว้ให้เรา <laughs>
เอออย่าว่าเศษขยะขวดแก้วทุกอย่างในถังขยะนั่นคือเงินบาทหนึ่งร้อยสิ้นกับร้อยบาทเด้
แม่น
หมื่นสิ้นกับหมื่นบาทแม่นบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเอา
ผมเอากำไรแค่โลละบาทแค่นั้นแหละต่อมื้อ
ครับครับถ้าพี่น้องอยากมาเฮ็ดน้ำเด้มีกฎกติกามาห้ามยังบ่มีคนมาตั้งน้ำนี่หรือว่าส่งเสริมว่าอย่ามาเฮ็ดต่อครับมันบ่จังซั่นจังซี่
ก็ส่งเสริมอยู่ครับ
เห็นด้วยบ่
ก็แนวๆเห็นด้วยครับ
เห็นด้วยอย่าค้านเนาะ
เห็นด้วย ครับขอแต่ว่า
อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
อย่าอายแค่นั้นแหละพอ
ลูกเคยหลานเราเว้าอยู่ซุมื้อเนาะ
ครับผม <laughs> แม่น <laughs> อายอายอายบ่มีกินครับ
แม่นบ่ เออเพราะฉะนั้นอย่าอาย เอามื้อนี้ บ่มีกิน
สมัยนี้
เพราะฉะนั้น
แม่นแม่นแม่นว่า เอ่ อทั้งการเมืองทั้งการบ้านเพิ่นเป็นจั่งใดก็ช่าง อันนี้มันอยู่ไปของเราไปเรื่อยเรื่อยของเรา
ครับ เอาถามเลยว่าเริ่มต้นในการรับซื้อของเก่า สามีภรรยา คู่ชีวิต มีต้นทุนจากบาทมือมามือแรกจำได้บ่
จำได้ครับ
เท่าไหร่
มีเงินสามร้อยบาท
สามร้อยบาทมาเริ่มอาชีพนี้แม่นบ่
ครับ แม่นครับ
ณวันนี้
ณ วันนี้ผมก็
จากวันนั้นถึงวันนี้จักปีครับ
ตอนนี้เริ่มเฮ็ดมานี่ เปิดร้านมานี่สามปีก็ตกอยู่ประมาณห้าแสน
โอ้โห พี่น้องอย่าเว้าดังอย่าเว้าดัง
จากสามร้อย
อย่าเว้าดัง พี่น้อง อย่าเว้าดัง
<laughs> จากสามร้อย
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม
ความร่ำความรวยอย่าเว้าดังครับสวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผมขอบคุณคร
ครับ ขอบคุณคัรับ
บ นั่นเห็นบ่แล้วพี่น้อง เห็นบ่แล้วครับ บาทนี้ นี่แหละครับ จากสามร้อยบาท กลายเป็นเงินห้าแสนย้อนพวกนี้แหละครับของเอาเยาะแยะพี่น้องได้มานี่ เอาร่ำรวยเป็นเศรษฐีสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ รายงานจากไทโขงวันนี้ สวัสดีครับ